ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม ขอขอบคุณ หยินปังปังพลัส สมุนไพรสำหรับผู้ชาย อึด แข็ง ทนนาน พร้อมรบในสมรภูมิรัก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับผมอาจารย์ธนวัฒน์นะครับช่วงฮวงจุ้ยออนไลน์ครับ และคลิปนี้ครับต่อเนื่องจากคนวันอังคาร ซึ่งเป็นคนวันพุธครับ เรามาชมพร้อมกันและวิเคราะห์พร้อมกันเลยนะครับว่าอาจารย์ธนวัฒน์วิเคราะห์คนที่เกิดวันพุธเป็นเช่นไร คนวันพุธครับรู้อยู่แล้วว่านี่คือระบบสุริยะจักรวาลที่ทำนายเรื่องของดวงชะตา เป็นการวิเคราะห์จากระบบสุริยะจักรวาลหรือดวงดาวในระบบสุริยะจักรวาลครับ และวันนั้นเป็นวันพุธครับเป็นคนค่อนข้างตรงไปตรงมาพูดจาไม่อ้อมค้อมครับ ไม่ชอบคนพูดจาโอ้อวด และชอบคนที่มีเหตุผล เป็นคนฉลาดคิดฉลาดพูดครับ และบอกได้เลยว่าคนวันนี้ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งในเรื่องของภูมิแพ้ ต้องระมัดระวังนะครับขึ้นอยู่กับทิศทาง แต่บทวิเคราะห์ต่อไปนี้ตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีจนถึง ห้าสิบห้า ปีตำแหน่งที่ดาวจรมีอิทธิพลกับคนที่เกิดวันพุธหรือดาวพุธในแต่ละปีอย่างไร ติดตามชมต่อไปเลยนะครับ อายุ สิบเจ็ด ปีครับ คนวันพุธนี่ต้องเจอมรสุมแล้วก็ปัญหาอีกมากมาย เพราะว่าเป็นในวัยเด็ก สิบเจ็ด ปีครับ มักไม่ค่อยได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ หรือชอบศึกษาหาความรู้อยู่เสมอๆครับ เพราะคนวันนี้เป็นคนชอบหาประสบการณ์และเรียนรู้ด้วยตัวเองครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดตำแหน่งดวงดาวครับ ดาวพุธโคจรนะครับ มาอยู่ในตำแหน่งของดาวอังคารครับ ในปีนี้จะมีเรื่องดังต่อไปนี้ครับ เรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุครับ เกี่ยวกับคดีความที่มากับเพื่อนฝูงครับ เพราะเราเป็นคนรักเพื่อนรักฝูงมาก เป็นคนที่รู้จักให้ใจกว้างซะด้วยนะฮะ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งครับ ทรัพย์สินเงินทองครับ ระบบการเงินครับ ระมัดระวังของหายครับ สตังค์ที่ใช้แล้ว ลืมที่มาที่ไปครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะใช้ไม่ค่อยได้คิดในวัย สิบเจ็ด ปีครับ ระมัดระวังการถูกทำร้ายจากบุคคลที่ไม่พึงประสงค์นะฮะ ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วย มีการจากถิ่นฐานนะครับมีการเดินทางบ่อยในช่วงวัย สิบเจ็ด ปีครับในเรื่องของการเรียนครับคนวันนี้เป็นคนรักเรียนใฝ่เรียนครับศึกษาหาความรู้ไม่ว่าจะเรียนในภาควิชาต่างๆหรือจะเรียนรู้ในหน้าที่การงานเป็นคนฉลาดคิดฉลาดพูดนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดระมัดระวังคนใกล้ตัวจะนำเรื่องราวที่ไม่ดี มาให้ครับ ในวัยนี้ครับวิธีการปรับแก้ดวงในช่วงเริ่มต้นของวันพุธให้บริจาคเลือดเข้าสภากาชาดบ่อยๆนะครับแล้วก็ตักบาตรใส่บาตรพระนะครับด้วยต้มเลือดหมู และอาหารที่เป็นน้ำๆครับหลักวิชาการฮวงจุ้ยเนื่องด้วยคนวันพุธเป็นคนที่รักเกียรติและศักดิ์ศรีครับไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามให้ดูทิศใต้ให้ดีนะครับ อย่านำของไปกองไปสมบริเวณนี้เป็นเด็ดขาด เคลียร์ให้โล่งๆถึงแม้จะเป็นห้องเช่าอพาร์ตเมนต์คอนโดมิเนียมหรือเป็นบ้านเราเองนะครับ จัดวางอุปกรณ์ทองเหลืองหนึ่งชิ้นสบายๆสะอาดสะอาดครับเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว นะฮะวางอะไรก็ได้ครับเป็นพระพุทธรูปหรือเป็นสิ่งที่เราเคารพบูชาและศรัทธาครับ เท่านี้แหละครับเป็นการแก้เคล็ดดวงและฮวงจุ้ยและวัยที่เริ่มต้น สิบเจ็ด ปีอาจจะยุ่งยากซับซ้อนนิดหนึ่งเพราะเป็นวัยที่ค่อนข้างเรียนรู้ครับ ช่วงหน้าครับ เมื่อย่างเข้าสู่ สิบแปด ปีคนวันพุธ การเงินการงานความรักเป็นเช่นไรติดตามต่อในช่วงหน้าเลยครับ
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม
มะเขือเผา นกเขาหลับ ลังเร็ว ไร้ลีลา เฉื่อยชาทางเพศ กระชับพื้นที่แต่ไม่สำเร็จ ปฏิเสธการรบ สยบคู่ต่อสู้ไม่ได้ ยินปังปังพลัส กระตุ้นเลือดให้หมุนเวียนได้ดีขึ้น เหมือนได้กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง ยินปังปังพลัส เป็นสมุนไพรสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย ปลอดภัย ไร้สารตกค้าง เรียกความฟิตพิชิตมังกรหลับปลุกให้คืนชีพ ฟิตปังเหมือนมังกรสู้ฟัด พร้อมรบในสมรภูมิรักอย่างเต็มพลัง อึด แข็ง ทนนาน ทานหยินปังปังพลัส หนึ่งกระปุกบรรจุ สามสิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท สนใจสั่งซื้อโทร